สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ Play Game และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูวิธีการลง mod ใน Steam Deck กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mod ภาษาไทย mod ภาคไทย หรือ mod อื่นๆ ที่ใช้กับเกมต่างๆ ที่อยู่ใน Steam Deck นะครับ แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า mod แต่ละเกมเนี่ยจะมีวิธีการลง mod ไม่เหมือนกัน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมนำเกมตัวอย่างในการลง mod เนี่ยมาถึง สี่ เกมเลยทีเดียวนะครับ แต่ละเกมเนี่ยจะมีวิธีการลงแตกต่างกันออกไป ซึ่งสามารถนำวิธีเหล่านี้เนี่ยไปใช้กับเกมอื่นๆได้เลยนะครับ หากเกมไหนคล้ายกับวิธีไหนก็เอาไปประยุกต์ใช้กับเกมนั้นๆได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลง mod กันเนี่ย ผมขอแนะนำอุปกรณ์ช่วยที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยลง mod ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่ผมแนะนำเลยที่ควรจะมีนั่นก็คือนี่เลยครับ ยู เอส บี นะครับของผมเนี่ยเป็น ยู เอส บี ตัวเก่า ยู เอส บี สอง แล้วก็เป็นหัวแบบ Type A นะครับซึ่งสิ่งที่ต้องมีตามมานั่นก็คือตัวแปลงจาก ยู เอส บี ซี เป็น ยู เอส บี เอ เอาไว้เสียบแบบนี้แล้วก็เสียบเข้ากับตัว Steam Deck แบบนี้นะครับแบบนี้เลยแต่ถ้าใครมี ยู เอส บี ซี อยู่แล้วเนี่ยก็จะสะดวกยิ่งขึ้นหรือถ้าใครไม่มีทั้ง โอ ที จี และ ยู เอส บี เนี่ยแต่มีเมมอยู่ในเครื่องเนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ว่าคุณจะมี ยู เอส บี หรือ Memory Card เนี่ยก็ขอให้สามารถเสียบเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณได้เพราะว่าเราจะเอาไว้เซฟไฟล์ mod ของเรานั่นเองนะครับประมาณนั้นเอาละครับนี่คือสองสิ่งที่คุณผู้ชมควรรู้จักและต่อมานั่นก็คือการสลับโหมดไปโหมด Desktop เนี่ยครับปกติแล้ว Steam Deck ของเราจะอยู่โหมดนี้ใช่ไหมครับก็คือโหมดในหน้าเล่นวิธีการเปลี่ยนไปสำหรับโหมด Desktop เนี่ยง่ายมากๆครับมีสองวิธีหนึ่งนะครับให้กดปุ่ม Steam เมนูทางด้านซ้ายแบบนี้ก็ได้แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยครับแล้วก็เลือกที่คำว่า Power นะครับนี่ครับแล้วก็เลือก Switch to Desktop แบบนี้เลยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกครับนั่นก็คือกดปุ่ม Power ค้างไว้นะครับตรงนี้ปึ๊บกดค้างไว้นี่ครับก็เลือก Switch to Desktop ได้เหมือนกันนะครับเอาละหลังจากนี้เมื่ออุปกรณ์ของคุณผู้ชมเนี่ยพร้อมแล้วนะครับและสลับไป Desktop Mode แล้วเนี่ยพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการลง mod ในรูปแบบต่างๆที่ผมเตรียมไว้น่าจะครอบคลุมเลยล่ะครับพร้อมแล้วลุยกันเลยครับสิ่งต่อมานะครับหลังจากที่เราสลับมาโหมด Desktop เรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้านี้เนี่ยเราจะเปรียบเสมือนคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำสามอย่างนี้ได้ครับหนึ่งถ้าเป็นเมาส์นะเปรียบเสมือนกันคลิกซ้ายคลิกขวาสองแล้วนะครับสามนั่นก็คือการใช้คีย์บอร์ดซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะทำรวดเร็วนิดนึงเพราะผมมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์นอกไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือเมาส์เริ่มจากการคลิกซ้ายคลิกขวาครับสำหรับการคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยก็คือใช้ปุ่มนี้เลยครับ แอล สอง กับ อาร์ สอง นะครับสองปุ่มนี้นะครับนี่สองปุ่มนี้ครับ ซึ่งปุ่มทางด้านซ้ายคือคลิกขวา ปุ่มทางด้านขวาคือคลิกซ้าย คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ย้ำอีกครั้ง แอล สอง ทางด้านซ้ายคือปุ่มคลิกขวา ปุ่ม อาร์ สอง ทางด้านขวา คือคลิกซ้ายนะครับ ประมาณนั้น และต่อมาครับ นั่นก็คือการเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาแสดง ถ้าเราเปิด Firefox เราจำเป็นจะต้องโหลดไฟล์ใช่ไหมครับ บางคนไม่มี ยู เอส บี เนี่ย ก็ต้องใช้ Firefox ตรงนี้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้ว คีย์บอร์ดมันอยู่ตรงไหน ยังไง เห็นไหมฮะ นี่ผมตัวอย่างนะให้ดูนะ เนี่ย มันก็มีอะไรขึ้นมาแสดงแต่จะพิมพ์ยังไงล่ะ ถ้าไม่มีคีย์บอร์ดแยกอย่างนี้ ให้กดปุ่ม Steam นะครับ ทางด้านซ้าย ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม X ครับ นี่ครับ คีย์บอร์ดของเราก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะสามารถพิมพ์อะไรไปได้เลย เมื่อใช้คีย์บอร์ดเสร็จ ก็ให้กดปุ่ม Move ทางขวาล่างเนี่ยครับ ขวาสุดล่างสุดเลยเนี่ย ปึ๊บ คีย์บอร์ดก็จะหายไปนะครับ ถ้าต้องการเรียกอีกก็กดเหมือนเดิมครับ Steam บวกปุ่ม X โอเคครับ คราวนี้อุปกรณ์เราครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด ไม่ว่าจะต่อแยกหรือไม่ต่อแยก แล้วก็รวมไปถึง ยู เอส บี ครับ ที่เตรียมไว้ตอนแรก คราวนี้ผมจะเสียบ ยู เอส บี แล้วก็เริ่มการลง mod ในวิธีแรกกันเลยครับคุณผู้ชม สำหรับวิธีแรกในการลง mod นั่นก็คือวิธีการวางไฟล์นำไฟล์ที่เราโหลด mod นั่นแหละครับ ไปวางในโฟลเดอร์เกมที่ถูกต้อง ซึ่งตัวอย่างของวิธีแรกนั่นก็คือเกม The Sims สี่ นะครับ สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ mod ภาษาไทยนั่นเองครับ เอาละผมจะทำการต่อ ยู เอส บี ลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ของผมมีอุปกรณ์เสริมก็ต่อตรงนี้ได้เลย ของใครที่ไม่มีอุปกรณ์เสริมแบบผมเนี่ย ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ต่อผ่านตัว โอ ที จี ได้เลยนะครับ แต่ส่วนของใครเนี่ย ถ้ามันไม่ auto run โฟลเดอร์ขึ้นมาเนี่ย ให้เลือกโฟลเดอร์ที่ซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย เลื่อนมาล่างสุดนะครับ มันจะเป็น ยู เอส บี ที่เราเสียบเข้าไปเสมอ ซึ่งของผมเองเนี่ย ผมตั้งชื่อ ยู เอส บี ว่า โฟร์ Play ยู เอส บี นะครับ เลือกเข้าไปเลย นี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะมาเริ่มที่เกมแรกกันเลยครับ The Sims สี่ ผมได้ทำการเตรียมไฟล์นะครับ ของ The Sims สี่ เนี่ย ที่ผมโหลดใส่ ยู เอส บี ไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็คือไฟล์แพ็กเกจภาษาไทยตัวนี้แหละครับ ซึ่งเราจะต้องนำเอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ตัวเกมนะครับ แต่ในส่วนของ Steam Deck เนี่ย มันจะมีที่อยู่ของไฟล์ สอง แบบครับ ซึ่งในเกม The Sims สี่ เนี่ย ผมจะนำเสนอวิธีการแบบแรกให้ดูก่อนนะครับว่าโฟลเดอร์ของตัวเกมนั้นอยู่ที่ไหน ที่อยู่ของไฟล์แบบแรกนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ แต่ใช้ได้ทุกเกมเลย เอาล่ะ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้น description คำอธิบายไว้แบบยาวๆเลยนะครับ วิธีการเปิด ตัวโฟลเดอร์ mod นะครับ เข้ามาตามนี้เลยคุณผู้ชม วิธีการไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการเนี่ย เริ่มต้นแรกสุดเหมือนเดิมครับ ให้คลิกที่รูปโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เมนูด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนไปบนสุดเลยนะครับ ก็จะมี Home อยู่ หลังจากที่เราเข้ามายัง Home เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปก็คือเราจะต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ .local นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ย .local ของผมเนี่ย ตัวเนี้ย มันสีจางๆ ซึ่งมันก็คือโฟลเดอร์ที่มัน hidden หรือว่ามันซ่อนเอาไว้ ครั้งแรกสุดมันจะยังไม่แสดงนะครับ ให้เราเปิดการแสดง โฟลเดอร์ที่มัน hidden ไว้ก่อน วิธีการนะครับ ให้คลิกที่ สาม ขีดขวาบนตรงนี้ นี่นี่นี่ครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่เล็กๆนี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ติ๊กตรงนี้ครับ show hidden file นะครับ อันนี้เลย หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาเผินผมแล้วล่ะครับ เอาล่ะ เมื่อโฟลเดอร์ .local ขึ้นมาเนี่ย เราก็เข้าไปต่อเลยครับ หลังจากนั้นเลือกที่โฟลเดอร์ com at data ครับ อ่า เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ com at data เรียบร้อยแล้วเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้โฟลเดอร์ของผมเยอะมาก ซึ่งแต่ละเกมจะมีรหัสโฟลเดอร์ไม่เหมือนกัน อ้าว แล้วอย่างนี้เนี่ยผมต้องสุ่มไปเรื่อยๆเหรอครับว่าเกมไหนคือรหัสไหน ไม่ได้ยากอย่างนั้นคุณผู้ชม ผมมีวิธีการดูรหัสโฟลเดอร์ตรงนี้ว่าคือเกมไหนนะครับ นั่นก็คือเปิดตัว แอป Steam ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวเกมนะครับ View Library อย่างเช่นในกรณีนี้เราจะเพิ่ม mod ในเกม The Sims สี่ ใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนมาที่เกม The Sims สี่ นะครับ แบบนี้คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกที่ ฟันเฟืองลูกศร Manage นี่แหละครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือให้คลิกขวาที่ The Sims สี่ ด้านซ้ายเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ครับ นี่ครับ คลิกขวานะครับคุณผู้ชมที่ชื่อ The Game The Sims สี่ แล้วก็เลือกเป็น Manage แล้วก็เลือกเป็น Property ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราเลือกในส่วนของเมนูอัปเดตครับ แล้วก็คุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีแอป ไอ ดี กับ Build ไอ ดี ให้เราดูตัวเลขของแอป ไอ ดี ครับ อ่า ของผมเนี่ยมันก็คือ หนึ่ง สอง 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 หก เจ็ด ศูนย์ แล้วกลับมาที่โฟลเดอร์ของเราอีกครั้งครับ นี่ครับ ดูว่าเจอไหม นี่ครับ หนึ่ง สอง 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 หก เจ็ด ศูนย์ ผมเจอแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เลยปึ๊บ นี่ครับ เข้าไป หลังจากนั้นเนี่ย เข้าไปต่อครับ หลังจากที่เข้ามาถึงโฟลเดอร์ Document เนี่ย ปกติแล้วของผมเนี่ยจำเป็นจะต้องเอา mod ไปวางในโฟลเดอร์ของ mod ซึ่งมันไม่มีนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันไม่มี ผมแนะนำสองอย่างครับ หนึ่ง ถ้าเรามั่นใจว่าเป็นการนำไฟล์มาวางในโฟลเดอร์นี้จริงๆ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเลยครับ นี่ฮะ คลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น create new folder แล้วก็พิมพ์เองเลยครับ โฟลเดอร์ mod mods แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไฟล์ mod มาวางได้เลย นี่ครับ ผมกลับไปที่ตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ The Sims สี่ ผมเอา mod มาวางนะครับ ผม copy แล้วก็เอาไปวางในโฟลเดอร์ mod ครับ คลิกขวา paste one file นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว แต่อีกกรณีหนึ่ง บางครั้งเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเข้าเกมก่อนหนึ่งครั้ง โอเคครับ ปกติแล้วใน The Sims เนี่ย เราจำเป็นจะต้องติ๊กตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ย้ำว่าแต่ละเกมเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูก่อนว่ามันมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมนอกจากการวางไฟล์นะครับ นี่เลยครับ Script Mod Allow นะครับ ผมติ๊กถูกไป โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้าเกมแล้ว หนึ่ง ครั้งใช่ไหมล่ะครับ ผมจะออกจากเกมนะครับ ดูว่าโฟลเดอร์ mod ที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้จะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับ หลังจากที่เข้าเกมแล้ว หนึ่ง ครั้งเนี่ย โฟลเดอร์ที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ Electronic Arts นะครับ ซึ่งเหมือนกับ description ของผมเลยนะฮะ ตอนแรกมันไม่มีคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เข้าไปเลยครับ แล้วโฟลเดอร์ The Sims สี่ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โฟลเดอร์ mods ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ copy ไฟล์ mod ที่อยู่ใน flash drive เนี่ยแหละครับ copy ไปเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วคลิกขวาก็ได้นะครับ หรือ cut หรือ copy ก็ได้ ผมเลือก copy แล้วเอาไฟล์เนี่ยไปวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเข้ามาถึงล่าสุดเนี่ยแหละครับ แบบนี้เลือกเป็น paste one file นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไฟล์ mod มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวเกมของผมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ คราวนี้ผมจะเข้าเกมแล้วครับว่ามันมาแล้วหรือยัง นี่หน้าโหลด หน้าโหลดเป็นภาษาไทยแล้วนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเข้าเกมครั้งแรกมันก็จะฟ้องให้เราเห็นเลยครับว่านี่ไง mod ของคุณที่คุณลงมา ใช่หรือไม่ ติ๊กถูกสิครับ นี่คำบรรยายทั้งหมดเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปลุยกันได้เลย ย้ำอีกครั้งนะครับว่าการวางไฟล์ในแบบแรกสุดนี้เนี่ยบางเกมเหมือน The Sims เนี่ยต้องเข้ามาเซตค่าเพิ่มด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวิธีแรกนั่นก็คือการนำไฟล์ mod หรือว่าสคริปต์ของ mod เนี่ยมาวางไว้ในโฟลเดอร์ที่กำหนดของตัวเกมเลย ซึ่ง path ของตัวเกมผมจะขึ้นให้อีกครั้งครับ โดยรวมประมาณนี้ อย่าลืม หนึ่ง ไปเปิดการแสดงโฟลเดอร์ Hidden สอง วิธีการดูว่า แอป ไอ ดี คืออย่างไร สอนไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือหลักๆนำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีแรกแล้วก็เกมแรกครับ